น,น้องน้ำพ้นพี่น้องเอยเนาะอลายคนหลายคนว่าอยากให้เปลี่ยนสื่อเปลี่ยนเสียงบวกเปลี่ยนกระยาพี่นออ้องไอ้พ่อแม่เพิเ่งตั้งให้เป็นมงคลที่สุดแล้วเนาะโอ้ยแอร์อาโต้ขักขักปั๊บงดงามงดงามงดงามโอ้ยสบายดีายด <c oughs> อาโต้อันนี้เพิ่งเองิ่อญเมืองเงี้ยงเลยนี่ มร่งมาหาไสออท่าน,นี่พัหนห้<ะ> 1, 5, มามอะไรเอื่ยพันห้ามอะไรไสห้ามเ่๊กายทิรนซองไปผุ้เลยเนื้อต้อนส่องไปผู้กินดิบก็ได้บ่ข้ามุมีกมินดิบก็ได้มักขมอืยลงก่อนหม้อแล้วก็ซิมก่อนได้พีนนน่น้องเไยพี่กันน่าบุ่มน่าสารเนาะน่าสารก็มาอยู่ก็สิมาแต่สวนแต่ให้เหล้าแตซื้อแต่เบิงเนาะ พี่น้องไอ้นี่แหละเป็นว่าเนาะมี่พบแล้วก็ต้องมีจากอ่าบ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นบัดใดมาพี่น้อง,งอเอ้ยเนาะพบพ่อกันแล้วทําความรู้จักกันแล้วกับเซลนี้บาดนี้พี่น้องเ <c oughs> อ้ยเนากาสิทักทายที่โทรมาถามมาไทยชีวิตการเป็นอยู่ของสามพ่อลูกเพิ่นเป็นระยะระยะอะไรกัน,น,น,ใน,ใน,ในกเนาะขอบอกขอบใจมัดสุขสุขคนพี่นองง้องเอ้ยที่คอยเสียร์คอยเบิ่งคอยสม้ม แล้วก,ก็ติดตามทางสามเคยของพวกเราเนาะจนหอดมือกับบ้านพี่น้องเอ้ตอนนี้ทางบริจันทรกับกำลังสิพาสองเคยเพิน่นพื่อบ้านนี่พี่น้องเอ้กับบ้านกับซองก่อนเนาะอ่าในเวลาไม่ละอะไรวะสนพี่น้องเอ้กะก่อนสิกับบ้านกับเพื่อพี่น้องเนาะสิมาเลาะเบิง่งเนาะไม่เนาะมันบอ้อพี่น้องเอ้เนาะอ่ากะแบะเวียนเก็บภาพบรรยากาศถนนหนทางบ้านเมืองเพิ่นให้เบิ่งก่อน เนาะอยู่เมืองท่าแขกเดอ้อพี่น้องเดอ้อแข่งข้ามวลเนาะก็ถือว่าสะอาดสะอ้าดเนาะถนนหนทางแติต่างกับบ้านเฮาหลายพี่น้องเลยเนาะกัพี่น้อง,นะองทางฟังไทยกัเกือบ90%พี่น้องเนาะติดตามคลิปเนาะคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่มีภาษาไทยทั้งนั้นเลยแล้วก็อีกอ่าภาคส่วนหนึ่งกอ่าคนลาวเฮาก็หลายเนาะมี FC ท่านึง นาะพี่น,องงน้องเลเพิ่นเลี้ยงข้าวเนาะเมตุย้ยพี่นองง้องเลยซื้อเพิ่นเมตุ้ยโอ้ยเนาะอิ่มนำสำรานเนาะเพิ่นก็ได้เออเนาะติดตามพวกเฮามาลุ่นนานดว้วยสินเนาะอยากให้เวาแว็กินข้าวนำ้ำเออทางนั้นก็ไนดะ้เนาเนาะขอโมกขอบใจสำหรับเ,เกียรติติดตามเบิ่งส้มพี่น้องเลนะ้เนาะเสียสละอันมีคา่าเบิ่งส้มพวกเฮาเลยตลอดมาเนะาะไปสัตว์พี่น้องมาเบิง่งมาลุ่นมาส้มมาเบิง่ง ทางเส้นนี่เนาะอาสิมีเอียงค่าคายเพราะได้เมื่อต้อนลูกต,อต้อนเต่ามาเนาะเนาะทางเคยล่เคยมาอยู่บ่เคยหล่เบ่ยังยงบาดนี่เนาะ <c oughs> หลุด่างเ <c> ฮ <oughs> นเฮงเลยบ่เคยเนาะเจ้าเนาะทางบ่บุญนี่เคยอ,อ,อคยู่ได้เนาะบึงคนนี่นดีรับประมาณะยะ5าปีที่ผ่านมาขอเฮ็ดเบียกในบริษัท ขอยมาหนีตลอดเลยเพราะว่าเดือนหนึ่งหรือนอาทิตย์หนึ่งขอมาเทือหนึ่งสองเทือกูได้เกือบตีไปเดือนหนึ่งประมาณหาหกเทือเนาะแม่เดือนหนึ่งประมาณหกเทือเพราะว่าเขตเขาไปนี่เป็นเขตทางมามาทางพี่อือเส้นทางที่ว่าเซลแมนทำทดสอบเขตพาคเขตมั่นเป็นอันแล้วก็คือเขตขยกับกลักเศร้าเป่นอะไรไปเออไปลักเศร้ากูได้อ้โหลักเศร้า ปาปลา,าดงธรรมศาสตร์ยิ่งชิวทักแม่นำ้ำโองแม่น้ำเทินพี่น้อง,งเลยผมผอมาไลา่ส,สัตวรูว่าสิงแรนผ่านรถผ่านล่างเขตนะเ,ออเขตสวนไอป้อป่าสงวนปลาสงวนพันพี่น้องออนะด่านมีทะเลด่านผู้บัดหน้าเจ้าหน้าที่คนกาเข่งขัดเนาะในการหักษาป่าไหมใส่ทั้งมาบุนนี่แหละพี่น้อง,งออมารอบนี้กันบนพาหามงรับมงน้อนพวกลูกเก่าเพิ่นพี่น้องเลยเก่าเนาะเคยคุ้น สถานที่เนาะอาหารกินข้าวกินน้ำเราเคยนั่งเคยกินพี่น้องเคยการสะดวกสบายบริได้ใช้กูเกิลเนาะซัมกูเกิลทิดโตเวอร์ชั่นห้าตัวนี้ก็ได้ทีอย่างหนึ่งไลยพี่เนาะไปหลอลายหม่งไายบอลเนาะได้เปรียบเนาะได้เปรียบอยู่ไป่หู้ได้เห็นลายหม่งลายบอลก็ดีได้ไขหู้ดีกว่าไข่ยุบ้านเกินคข่เนี่ย เอาไอ้คนเมื่อวันเกิดคนบริจื้อได้บ่ดยเลจื้อย่แต่วันบุกบ้นบุกขุ้นนะออออเคือทั้งหมดใเมื่อจื้ออย่างน้ปีสองปีสามปีเมื่อเท่านึงมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆเลยเนาะอ่าเอาลืมสถานที่ท่องเที่ยวก็จะองกินคือเป็นว่าวแหละเนาะของกินบุกินมันเน่าของเก่าเรามันลืมพิระษันพี่น้องเลยฮ่าฮ่าฮ่าคือมพี่ก่อนอ่างี้แหละพี่น้องกัเนาะความสวยงามวิวทิวทัศน์เนาะ ูปลาใหม่คืดมสมบูรณ์มาแบบนี้คือเห็นเพลงเพลงหนึ่งเด้ยพังอยู่บ่ลืมไรบ้านป่าแล้วบ่นอนนะยังก็บ่เข้าใจขี่เขาขึ้นเขาขึ้นเขาทุ่มกินนำกันแอบแอบบอกไปเลยเสียบุดเพลงคนนี้เลยเพลงใหม่ฮะ ลีกัสิสเล็กสิสล็กสิสเหมือนเนาะห้องตรงไปกับตรงลายกับบุรีได้ตรงลายกับตรงลายนติดเกสิเห็นไหมตรงไหน้าตากะเห็นหน้าีแหละหน้าแซงในพี่้องมีทั้งหน้าแงหน้างนาแซงหน้าปังโอ้ขงมลายเเขาเียวสมผู้พาพี่้องมาทังนี้เนาะภูม สันธานของประเทศเลาานี่ภาคเหนือเนาะภาคเหนือสุดนี่สินีภผู้พาซากสั้นนะและภาคกลางนี่สิเป็นทงเพียงเนาะภาคใต้กับผู้พาสั้นขึ้นกันเะนาะสี่ภูมิสันธานประเทศนี่อ่าสี่ประมาณนี้เนาะนะฉะนั้นแล้วอ่าอยู่เขตภาคกลางอยู่เขตบ้านของบอาจานนันนี่สินิ่งการปลูกเขาเนะนะาะเศร,รษฐกิจอ่าการกรรม เป็นเข่าเป็นลักทางนั้นพี่น้องเายพอทางนี้สิเป็นพวกเอียงที่พืชที่ว่าปลูกกินหมากที่ว่ามันเข้ากับอากาศเนาะหมากกาแฟยังไงภาคภาคเหนือก็มีภาคเหนือเหนือนี่ก็มีพอมันยินเนาะแล้วก็ใตแล้วก็กาแฟคือกันผู้เสาะแขกเนี่ยมันไม่จะหน่่ยสั้นๆเนาะผู้สั้นผู้สูงเนาะโอ้สูงระดับ สิบหาเปอเนสปเสนยนะเอา้าพี่น้องเ,เดี๋ยวเดลือทางอีกชั่ว่อยกันเนาะพ่อพ่อยังเดี๋ยวเขาสาิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งการใส่ชีวิตของผมพี่น้องของเขตนี่เต็กต่างกับเขตเซป,ปูนนี่เรยไปพี่น้องเบิรงไปส่งน,น้ำกันเนาะนนนธรรมศาสตร์เมืองลาว ธรรมดาคือกันเดอ้อพี่น้องเดอ้อเนาะนี่คือสิ่งธรรมศาสตร์สร้างขึ้นเลยมันเป็นกุคุณผลสร้างขึ้นเลยเนะเาะถือว่าเงี้ย็แล้วแต่พี่น้องเลยการที่เป็นธรรมศาสตรน์นี่งามสุดเนะเากะการสิ่งของที่ว่าปลูกสร้างขึ้นนี่มันางามอยู่แต่ว่ากยังบ่เท่ากับงามจากธรรมศาสตร,สร์เราเชิญใชเนาะอันนี้เนี่ยผู้นด เกิดย่อนอยังตามที่เคยศึกษานำสารคดีเนาะลโลกเข้าเมื่อก่อนน่ะมันกัสิบ่ได้เป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าในหลายพันปีผ่านมาน่ะโลกเขาตังต้งแต่ตตย,ยุคไดโนเสาร์ผู้แหละเกิดมีการประทะเนาะโลกสนกันนะพ<อ>ี่น้อง้ยมีเหล่าเคราะห์ยหนึ่าผุ้สู้โลกตุม้มเลย เห็ดไฮโลห้องนี้สั้นจะเทือนแหง้งดินที่ว่ามันพุดโพงขึ้นมานี่ขึ้นมาจากใต้โลกเนาะที่ว่าเป็นผู้เป็นพานี่ออแตกเกิดจากมันแห้งกระแทกเนาะแผ่นดินเดือนขั้งหุ่นแห้งนะว่าไงออแบบล่างโลกเนาะตอนนั้น,นะอะโลกนี่ยือว่าตายเรียบไปเลยเนาะสัตว์สาวาสิง่งเกิดมาใหม่ไปเลยไม่ประตอน้เป็นโลกใหมบบ่เหมือน,นกันเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีแต่ ศาสนาว่าส <bunker. S 1> ิ่งนั่นแหละว่ labels, fruit, ัชรชักหลายอะไรซักตวรรษพวกนี friends, ้พี่น้องเไยเขาบเบาๆแหละปีนี้นะตั้งแต่หยกดึกดำบรรพ์พวกนั้นวัชรชัเกิดให้ดินันประแทกกันนล้ดินอยู่ใต้โลกน่ะเปลือกโลกแกนโลกดันขึ้นมาแต่หยกนี่มันสังเกตวันดินนี่จะเป็นดินแข็งดินจากการพุดขึ้นมาจากพวกนหละเนาะแต่กับคือการสัตด กัดกร่อนของอากาศเนาะฝ่าฝนล้มลายผ้าลายปีเลยเกิดให้มีแบบนี้เนาะสิประมาณนั้นเป็นเองเลยจากทีเมนโมเมนเดียขึ้นไปดาวแต่ละดวงเนี่ยแต่อีกโลกนึงเนาะแมนนี่ฮอลนี่อยู่ในเหล่าเนาะเหล่านึงนี่ซึ่งเอิ้นมาโลกเนาะที่มีซ้ำกันนี่สิซ้ำกันอีกทีเหล่าข้าศ์เหล่าพุธ เดวง<ล>จันทร์ดาวอื่นเนาะดาวอื่นเอาไปอีกโลกนึงเนาะแมนเอือนโลกนึ่ง<ล>มีใครอยู่ในดวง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 อยู่ดวงตะเวนเนาะโอ้โหได้ได้ตัวนะแต่เขาไปใกล้อย,อยิง่งตายแล้วเนาะมิแต่อ,อยู่ในดวงจันทร์เนาะดวงจันทร์ก็ยังมุ้ยพายุได้เนาำมิมีอากาศโอ้โหเกี่ยวมีเทวดาเลยดวงจันทร์ต้นคนยังหน่อย เทวดาผันตำเขา่าโป๊ะโป๊ะโอ้กกะ,พะเพ <c oughs> ิ่มเดินเนาะแต่ังเกตบางโดดหินนี่มันสิเป็นหินที่พูดขึ้นมาจากเปลือกโลกลจากแกนโลกนะเอออ่าสิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเด้อโอ้ย,ย,ยมาไกลเติมได้หนี่พี่น้องไงเอ้าเ,เดี๋ยวเบิ่งส้มบรรยากาศแล้วก็พื้น,น,น,นเราเข้าจากทางบัชนจะก่อนเนาะทำคิดว่าพลาดอย่างไรกับขอโทษขออภัยพี่น้องเนียเนาะ ไปเดินทางต่อเฉพาะเฉพาะยังแน่ติดตามมึงย,ยิ่ยสัมผัสแบบใกล้ซิดเนาะมดหัวปุดปิดปุดปิดพี่น้องเ้ยก้อนหินใหญ่นำเด้พี่น้องเด้อเนาะทผูุใดอยากมาประจุไผ่อยากมาเบิ่งมาส้มแบบซิดใก้มาได้เนาะเมืองทาแขก แข่งขมวนพี่น้องไงบ้านของสำพ่อแม่ลูกเนะาะไอบุญเฮงสาวคข<ม>คขมอนน้องน้ำพ้นพี่น้องไงเนะเาะไอคุณไย,ยคนว่าอยากให้เปลี่ยนซื้อเปลี่ยนเสียงเ,เปลี่ยนกขยาพี่น้องไงพ่อแม่เพิ่งตั้งให้เป็นมงคลที่สุดแล้วเนาะ คักคักงามงดงามงดงามาน้เนาะโอาครับนาไ่งามงดงามงดาามงามเทปตะลึง อ้าซึกบ่มากไก่สมขวัญนี่พี่น้องเฮ้ยเนาะมาพ่อห่านหน่อยค่อยทางกล้วยเนาะขายกล้วยเออเมืองไหนเนาะมึงมาถามมาไทยมงคนก่อนกล้วยขายอะไรเนาะมะกล้วยขายวิธารายวิชาอ่อนพันมาใส่ลงเออลงมึงก่อน ไปดีฮ่าโตอันนี้เพิ่นเอิ่นเมืองเงี้ยงเลยนี่เมืองมหาไส้เมืองมหาไส้ทาถ้าน้องสิตรงไปเรื่อยๆนี่สิออกไสนนี่สิฮอตไซน์ไปนี่ก็ฮอดกับโมเมืองได้เมืองมหาไส้เลยเลยขึ้นแง่นี่ไปโบราคาไปใตกเจ้งเมือง

ต้องขึ้นเส้นเรื่องใต้มือเออเออรวมมาลมีเงกยวงเดียมมมาลด้นเราวิวทิวชัดงามขนาดอันนี้เพื่อนบ้านนี้ยังไงนี่มันเรามันเราเนาะมาไก่สมควรมีแต่ห้าสิอยหลังแล้วบ่ายเนาะไปหนาไปเรื่อยแต่กกกล้าไปโอ้ขายกล้วยเนาะกล้วยเนาะโอ้คือข้อยากอยู่ใน้ั่นๆเอา ซอยเพันในแจักบีนี่น้องเลยเอาเพิ่มไงเอาเพิ่มบ่คุ้นเพิ่มกันเผื่อมันซุกบ่ตัวนี้บ่เจ้าเดียวกันนะวะเนาะบีเศร้าพันเอาอีกบีหนึ่งเนาะเพิ่มเลยนี่ตัวนี้ตัวนี้มีแพทปลายง่ายก็เข้าท้ำปลาเสื่อมตัวนั้นห่าโอ้ทำทำปลาเสื่อมงามๆมาเด้ก็เจ้าลงมีนฐานเปลน่ยนนามด้วย ปลาเสื่อมซาห์พัน40เนาะเอาขอบใจได้เลยเนาะขายมันมันขายเบิดไว้ยอ่าใ่ใส่แพงปอดภัยได้เด้อเด้อขอบใจได้เลยเนาะมาสามคนจะซื้อสองบีพี่น้องเลยกินกินน้ำกันพ่อเนาะมากีนยังอันนี้ mặc kiêng ngoài mặc kiêng nhạc bọc khi nhanh thế Ồ oh, mặc mặc ô oh. ừ oh. oh. <laughs> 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 con nữa mặc mặc พี่เ้ลงกล้ยไปทางใดก็พ่อกล้ยาตัวเราหูไตตัวทีเขียนนี่จะแพงกว่าทังหมดเลยเศรพันหรเดว่าแสามสิบกว่าบาทเอา่าซื้อสพันธ์น่ได้เป็นเครืองไได้ังนะอือตัวแพงๆอยู่เขียนมีลายหอยมักจะมักระเบิดบ่นหมักระเบิดเโต้เราขายยงฉาหันนี่มักน่อยหน้าโอ้ไว นี่วัน้ำโอ้นอสารบ่ถุงเท่าไรถุงโอ้สามสิบพันเอาตัวปอกคันเอาตัวปอกบอใส่หิวหิวมากใกล้ๆบงเน่มันเป็นนี่อะไรตัวสารตัวนั่นเรอบังคัสา้มบอ อย่าขมมเน่ได้เห็นนวะรู้เสียก็เยนอืออันนี้พันห้าไม่ได้เอ่ยพันห้าไม่ใส่ห้าใส่ไก่เชิญซองไปคุณเลยเนื้อจอนซองแบบคกินดิบก็ได้บ่ห้ามบุ้มีกินดิบก็ได้มักขมอลงก่อนเหมาแล้วก็ซิมก่อนได้พี่น้องเลยนี่ก็นอบุนอสานเนาะอือนอสานก็อะายกินอีกบ้างอันนออะไรอันนอสานแถวห้างบุมบุ้มใหญ่ชนนี้ดูเนื้อแล้วมันใหญ่ หน่อสารก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเขาไปขายอยู่หุ้นแห้งแพงโลนึงหันห้าร้บาทไปด้เขาจะไปขายหนึ่งกิโลอันนี้นตังอันนี้30มสิบพันหอยกินของเราบดได้หันเฮาอุ้ยมึงบดเงาสิพี่น้องเลยพี่น้องมันจะเคยกินเอาเอาเอาสองสองถุง50าสบบได้บ่ นเจ้ากูเคยปอกปอกกูเป็นการพนโบงามเนาะเมื่อซื้อเมื่อแกงเส้ไก่เนาะใช้กระบัองเงินเบิดเลยพี่น้องเลยบระปน้อยน่าเอ้ยเนาะขาตามหิมทางพี่น้องเอ้ยซื้อของผักของต้อนก่อนหาทำซ่าเนาหากินยากได้พี่น้องเลยเนาะ แจงใสกระดูก oh, อนะ่อนโอ้ยแสบเดิขอบใจ้อเออขอบใจขอบใจเนาะสุกมาลนลำรวยหวานเนาะบม่ได้ขมจักดีเลยพี่น้องอขักขักขักว้าฉนเฮาเดินทาาก่อนบาทนี่พี่น้องเลยเดี๋ยวหันลังกลับก่อนบาทนี่เนาะสิไปหนาไปเรื่อยๆมุนไปเรื่อยๆจะคือออกใจเนาะบอฮู้อเออถอยลังก่อนบาทนี่กูแหละพี่น้องเดินทาง หมายปลายทางเขากับเซโนเซใจได้พี่น,อน้องเนอะเมืองอุทุมพรว่าสิไปพบไปพอ่อบ้านใดเมือ,องใดย่างคิดหอดคิดถึงบ้านเกิดคือเก่าพี่น,อน้องนี้เนอะออกกเขา่าเมืองนอนเฮาไปหลายบอนเห็นหลายบออนอนหลายที่อืมเนาะเอ้ยพิ่นอหาพีกชังมากเลยทางนั้นพี่น,อน้องเลยเนาะพงยงพงยงมากอยู่ คือส mm ิมาแต่สวนแต่ให้เลาวจะซื้อตะปึงเนาะไปเดี๋ยวโค้งไปท้งนี้ก่อนอ๊บ ชื่อน้ำเน่น้ำเปลาสามขวดน้ำน้ำเปลนาน้ำเย็นน้ำหัวเสือยักหัวสิบกี้ยด้วยสามสามทุกเด้อ อันนี้ขายได้นี่สา,นสามอนหาพัดหรอสามอนหาพันหรอ่มาสามคนเีอเอาสามคนสามคนยพันเนาะนำทุกหามัน,น,นมันชอบอะไรมันม,มันมันอพีอ่นนองเฮ้ยเนาะ การเดินทางฮาดีบอไม่ค่ะมีอยู่มีเนาะขอบใจขอบใจคือกันขอบใจคือเดียวเจ้าขายเบิรงเดอในใน u t u b e เด้อบ่าวจำชาแนลด์เด้อขอบใจหลายสำหรับการติดตามเอ้ยเหน่อยเนาะไอ้ยหนี่ขายผักขายห้าพอแม่นน่เนาะ ไปตู้โอเคพี่น้องไอกก้เนาะการสำหรับคลิปนี้ทางบริจันกับกสีขอจบไว้เพียงเพียงสำนีก,ก่อนขอโตเก็บภาพบรรยากาศาหุบห้วยไว้ก่อนพี่น้องไอ้ภาพงามๆเนะาะสายผู้พี่น้องไอ้ผู้หินปูนเนะาะถูก หดงามหดงามนี่ทางไปเมืองอีกเมืองนึงพี่น้องเนาะตัด,ดสายทางดัก้าวไปพี่น้องเน,งนงาะคขอบใจได้เลยสำหรับเกียรติที่ตามเบื้องส้มสำหรับการติดตามและเบื้องส้มเนาะเอาขอให้อ่า ่งมานํารวยพัดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปแล้วมื้อนี้สบายดีลาพร้อมบรรยากาศงามเนาะไปรถยเ้ย